เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อกันนะครับคันนี้ Honda ครับ Civic Dimension รถสวยใสเนียนกริบเลยทีเดียวครับคันนี้ตัวท็อปด้วย ปี 2001 นะครับ สภาพดีมาก 1.7 VTEC ครับ เดิมๆโรงงาน สีสันสวยครับ บอดี้ดีไม่มีชนหนัก ภายในเบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้ามีแอร์แบ็กด้วยนะครับ เบาะนี่ฟูๆเลยไม่ขาดไม่แฟบ แอร์เย็นฉ่ำกระจกไฟฟ้าก็ใช้ได้ครบทั้ง 4 บาน มีกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้ปกติครับ ไม่มีปัญหาระบบไฟติดครบ เครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสมีให้ใช้ สะอาดทั้งหน้าข้างหลังครับสภาพดีสมบูรณ์มากๆ สภาพสวยกริบเลยเดียว พร้อมใช้จบทุกอาการครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ นิ่งๆ แห้งๆ ไม่มีปัญหา คันหน้าเดิมบ้าง ตะเข็บซ้ายขวาซุ้มโช้คเดิมๆ เดิมโรงงานทั้งคันครับ สภาพดีมากเจ้าของดูแลอย่างดี สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่สายไหมหทัยราษฎร์นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ส่วนเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ